สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาเจอกับครูป๊อปอีกแล้วนะคะ ในห้องเรียนวิชาภาษาไทยออนไลน์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะสำหรับคลิปที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเรื่องของไตรยางศ์ไปแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนได้ไปทบทวนเรื่องของไตรยางศ์เปล่าคะอ่านักเรียนหลายๆคนคงจะจำเรื่องของไตรยางศ์ได้แล้วนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของ คำเป็นและคำตายกันค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าคำเป็นและคำตายแตกต่างกันอย่างไรคะ คำเป็นและคำตายในที่นี้นะคะ นั่นก็คือการจำแนกคำตามลักษณะที่ใช้ระยะเวลาในการออกเสียงนะคะ ซึ่งเสียงจะต่างกันนะคะ จะทำให้คำที่มีพยัญชนะต้นเป็นรูปเดียวกัน มีเสียงวรรณยุกต์ต่างกันก็ได้ค่ะอย่างเช่นตัวอย่างที่ครูป๊อปยกนะคะคำว่าคา คาคำนี้เป็นอักษรต่ำใช่ไหมคะ เป็นคำเป็นพื้นเสียงเป็นเสียงวรรณยุกต์สามัญนั่นเองค่ะ ส่วนคะในที่นี้นักเรียนดูนะคะ เป็นอักษรต่ำเหมือนกัน แต่เป็นคำตาย มีสระเสียงสั้นนะคะ พื้นเสียงเป็นเสียงวรรณยุกต์ตรีนั่นเองค่ะนักเรียนรู้ความแตกต่างคากับคะไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปเรียนรู้เรื่องของคำเป็นและคำตายกันค่ะ คำเป็นณที่นี้นะคะก็คือคำที่พยัญชนะประสมกับสระเสียงยาวในแม่กอกา นักเรียนยังจำแม่กอกาได้ไหมคะ แม่กอกาคือ พยัญชนะที่ประสมกับสระไม่มีตัวสะกดใช่ไหมคะ อย่างเช่นคำว่าตานะคะ คำเป็นจะต้องผสมด้วยสระเสียงยาวในมาตราแม่กอกาใช่ไหมคะ อย่างเช่นครูป๊อปให้คำว่าตามา อาคำนี้นะคะตอเต่าประสมด้วยสระอา ซึ่งเป็นสระเสียงยาวมีตัวสะกดไหมคะ ไม่มีตัวสะกดนะคะจึงเป็นคำเป็นค่ะนักเรียน ต่อมาค่ะคำว่าหนู นักเรียนดูนะคะ หนู หอนออูหนู พยัญชนะประสมกับสระที่มีเสียงยาวนะคะ เป็นคำเป็นค่ะ ต่อมา สีซอนะคะ สออีสี ซออซอ ทั้งสองพยางค์นี้นะคะ คือเป็นคำเป็นเพราะว่าสีก็ผสมด้วยสระเสียงยาวไม่มีตัวสะกด ส่วนซอประสมด้วยสระเสียงยาวไม่มีตัวสะกดเช่นกันค่ะ มาค่ะเราไปดูคำเป็นอีกหนึ่งข้อค่ะ นั่นก็คือคำเป็นก็คือคำที่สะกดอยู่ในมาตราแม่กง กล กลม เกย เกลนะคะ หากมีตัวสะกดคำคำนั้นจะผสมด้วยสระเสียงยาวหรือสระเสียงสั้นก็ได้ แต่ต้องอยู่ในมาตราแม่ กง กล กลม เกย เกลนะคะ อย่างเช่นคำว่า ปรุง นักเรียนจะสังเกตว่าปรุงคำนี้นะคะ ปรอุงอปรุง มีตัวสะกดคือแม่กงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจะใช้สระเสียงยาวหรือสระเสียงสั้นก็ได้นะคะ หากมีตัวสะกดอยู่ในแม่กง ต่อมาคำว่าเวียนเทียน ทั้งเวียนและทั้งเทียนก็อยู่ในมาตราแม่กลใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่ออยู่ในมาตราแม่กลจะผสมด้วยสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวเราก็ให้เป็นคำเป็นค่ะ คำว่าดื่ม อยู่ในมาตราแม่กลมเป็นคำเป็นค่ะ สาว มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่เกิลให้เป็นคำเป็นค่ะ เหรียญคำนี้หอรอเอียยอเหรียญนะคะ นักเรียนดูสิคะมีตัวสะกดเป็นยอผู้หญิง ยอผู้หญิงอยู่ในมาตราแม่ กลถูกต้องค่ะ ต่อมาคำว่าโวยวาย ทั้งโวยทั้งวายใช่ไหมคะ อยู่ในมาตราแม่เกิล เสียงอยู่ในมาตราแม่ กง หิวอยู่ในมาตราแม่ เกิล และยิ้มอยู่ในมาตราแม่กลม เพราะฉะนั้นคำที่ครูป๊อปยกตัวอย่างมาในนี้นะคะ ล้วนแต่เป็นคำเป็นทั้งนั้นเลยค่ะ คำเป็นในที่นี้นะคะ อย่าลืมนะคะว่าจะใช้สระเสียงสั้นหรือเสียงยาวก็ได้ หากมีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กง กล กลม เกยเกิลค่ะ ต่อมาค่ะ คำเป็นอีกหนึ่งข้อค่ะ นั่นก็คือคำใดก็แล้วแต่ที่มีพยัญชนะผสมกับสระอำ ไอ ไอ เอา อย่าลืมนะคะ อำ ไอ ไอ เอา เราก็ให้เป็นคำเป็นค่ะ อย่างเช่นคำว่า ใจ เห็นไหมคะ จอไอใจประสมด้วยสระไอ ไม้ม้วนนะคะ เพราะฉะนั้นให้เป็นคำเป็นค่ะ ต่อมาเกาเหลา นักเรียนเห็นไหมคะว่าทั้งเกาทั้งเหลา ใช้สระ เอา เพราะฉะนั้นให้เป็นคำเป็นค่ะ ขำใช้สระอำให้เป็นคำเป็นค่ะ และน้ำไหลใช้สระไอไม้มลาย ให้อยู่ในคำเป็นค่ะ อย่าลืมนะคะ คำใดก็แล้วแต่ที่ประสมด้วยสระอำ ไอ ไอ เอา เราให้เป็นคำเป็นค่ะ นอกจากนี้นะคะครูป๊อปก็ยังมีเทคนิคให้นักเรียนจำด้วยนะคะเราไปดูเทคนิคพร้อมๆกันค่ะ เทคนิคการจำนะคะในที่นี้ให้นักเรียนท่องว่านมยวงนะคะ นมยวงนี้มาจากไหนนักเรียนหลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะก็มาจากมาตราตัวสะกดนั่นเองค่ะอย่างเช่นนอหนูใช่ไหมคะก็มาจากมาตราแม่กล มอม้าก็มาจากมาตราแม่กลม ยอยักษ์มาจากมาตราแม่เกย วอแหวนมาจากมาตราแม่เกลและงองูมาจากมาตราแม่กงนะคะ และมาดูเทคนิคอีกข้อหนึ่งนะคะก็คือหากไม่มีตัวสะกดนะคะจะต้องผสมด้วยสระเสียงยาวเท่านั้นค่ะนักเรียนต่อมาเราไปดูคำตายกันดีกว่าค่ะจะเป็นอย่างไรนั้นไปกันเลยค่ะ คำตายของเรานะคะก็คือคำที่พยัญชนะผสมกับสระเสียงสั้นไม่มีตัวสะกดนะคะนักเรียนอย่างแรกเลยไม่มีตัวสะกดก็คือ คำว่ากะทินักเรียนเห็นไหมคะทั้งกะทั้งทิ เสียงสระเป็นยังไงคะกะใช้สระเสียง สั้นทิก็ใช้สระเสียง สั้นเพราะฉะนั้นทั้งกะทั้งทิไม่มีตัวสะกดเราให้เป็นคำตายค่ะต่อมาชแชะนะคะ มีตัวสะกดไหมคะไม่มีเราให้อยู่ในคำตายค่ะ ต่อมาค่ะคำว่าดุนักเรียนจะเห็นได้เลยนะคะว่าดุคำนี้ใช้สระเสียงสั้นไม่มีตัวสะกดเพราะฉะนั้นเป็นคำตายค่ะต่อมาอีกหนึ่งข้อนั่นก็คือ คำที่มีตัวสะกดในแม่กกกบ กดจะประสมด้วยสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวก็ได้แต่ต้องอยู่ในมาตราแม่กกกบกดนะคะ อีกครั้งนะคะคำใดก็แล้วแต่ที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กก กบและกดจะประสมด้วยสระเสียงสั้นหรือยาวเราก็ให้เป็นคำตายค่ะอย่างเช่นคำว่าเมฆนักเรียนเห็นไหมคะเมฆคำนี้ใช้สระเสียงยาวมีตัวสะกดคืออยู่ในมาตราแม่กกใช่ไหมคะคอระฆังอยู่ในมาตราแม่กกเพราะฉะนั้นเป็นคำ ตายค่ะต่อมาคำว่ากราบนะคะกรอาบกราบในที่นี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยตรงมาตราใช่ไหมคะ ก็คืออยู่ในคำตายค่ะ ต่อมาคำว่ารถนะคะรอโอถอรถนักเรียนเห็นไหมคะใช้สระเสียงสั้นแต่มีตัวสะกดเป็น ทอถุงครูป๊อปให้อยู่ในคำตายค่ะ ต่อมานักเรียนคะครูป๊อปก็มีเทคนิคการจำคำตายให้นักเรียนด้วยค่ะ ให้นักเรียนท่องว่า กบฏ กบฏนะคะที่เป็นในวงเล็บกบ ตชดาอ่านว่ากบฏนะคะกบฏนั้นในวงเล็บนี้หมายถึงว่าการทรยศใช่ไหมคะการหักหลัง หมายถึงจะต้องเป็นไงคะโดนประหารตายเท่านั้นอย่าลืมนะคะเมื่อไหร่ที่เป็นกบฏต้องตายเท่านั้นค่ะต่อมามาดูเทคนิคข้อสองค่ะถ้าไม่มีตัวสะกดแต่ประสมด้วยสระเสียงสั้นคำคำนั้นต้องเป็นคำตายค่ะนักเรียนอย่าลืมนะคะถ้าไม่มีตัวสะกดคำคำนั้นต้องผสมด้วยสระเสียง สั้นถึงจะเป็นคำตายค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูป๊อปก็ยังคงมีเกมให้เล่นนะคะนั่นก็คือเกมเป็นหรือตายค่ะเดี๋ยวคุณครูป๊อปให้นักเรียนสังเกตคำนะคะคำที่ครูป๊อปให้จะเป็นคำเป็นหรือเป็นคำตายค่ะถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ คำว่า เปล่าเปลี่ยวนะคะ นักเรียนคิดว่าคำนี้จะเป็นคำเป็นหรือคำตายคะ คิดสิคะโอ้หลายๆคนมีคำตอบไว้ในใจแล้วนะคะคำนี้ก็ต้องเป็นคำ คำ เป็นนะคะคำเป็นได้อย่างไรเอาคำนี้ใช้สระอะไรคะสระเอาเพราะฉะนั้นสระเอา นักเรียนคะอยู่ในคำเป็นหรือคำตายคะ คำเป็นใช่ไหมคะอย่าลืมว่าอัมไอไอเอาใช่ไหมคะต่อมาเปรียวคำนี้ ใช้สระเอียเอียเสียงสั้นหรือเสียงยาวคะ เสียงยาวใช่ไหมคะแต่อย่าลืมนะคะว่ามีตัวสะกดด้วยเพราะฉะนั้นมีตัวสะกดนะคะนักเรียน เปรียวมีตัวสะกด คือวอแหวนใช่ไหมคะอยู่ในมาตราแม่ เกิลค่ะเปล่าเปรียวคำนี้จึงเป็นคำเป็นค่ะต่อมาไปดูข้อสองกันค่ะคำว่าใบไม้ง่ายไหมล่ะคะง่ายมากเลยคิดสิคะว่าใบไม้จะเป็นคำเป็นหรือคำตาย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ้งอ่าคิดออกแล้วใช่ไหมคะนั่นก็คือคำ เป็นนั่นเองค่ะก็ทำไมถึงเป็นคำเป็นคะนักเรียนก็คือใบอยู่ในอัมไอไอเอาไม้ก็อยู่ในอัมไอไอเอาเพราะฉะนั้นเป็นคำเป็นถูกต้องแล้วค่ะถูกกันเยอะไหมคะต่อมาเลยค่ะคำว่า ขจัดทุกข์ค่ะนักเรียน ขจัดในที่นี้มีตัวสะกดทุกข์ก็มีตัวสะกดแต่ไม่ทราบว่าตัวสะกดเหล่านี้จะอยู่ในมาตราอะไรนะคะจะเป็นคำเป็นหรือคำตายนะคิดสิคิดสิคิดสิ อ่าเป็นคำตายนั่นเองค่ะทำไมถึงเป็นคำตายคะก็เพราะว่าขจัดอยู่ในกบฏใช่ไหมคะทุกข์ก็มีตัวสะกดอยู่ในกบฏเพราะฉะนั้นให้เป็นคำตายค่ะต่อมาค่ะคำว่าตู้เสื้อผ้า อ่าเป็นคำเป็นหรือคำตายคะ อ่าคิดได้ไหมเอ่ยอ่าหลายๆคนตอบครูป๊อปแล้วค่ะนั่นก็คือคำเป็นนั่นเองค่ะทำไมถึงเป็นคำเป็นคะอ่าเรามาดูทีละคำเลยค่ะ ตู้ในที่นี้นะคะนักเรียนใช้สระอูใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสระอูเสียงสั้นหรือยาวคะ เสียง ยาวถูกต้องแล้วค่ะเสื้อในที่นี้ก็ใช้สระเสียง ยาวผ้าก็ใช้สระอาสั้นหรือยาวคะ ยาวเพราะฉะนั้นตู้เสื้อผ้าไม่มีตัวสะกดแต่ใช้สระเสียงยาวเราให้เป็นคำเป็นค่ะและข้อสุดท้ายเราไปดูกันเลยค่ะ อ่าคำว่าประดิษฐ์นะคะ จะเป็นคำเป็นหรือคำตายนะ คิดออกไหม อ่าหลายๆคนยกมือตอบกันแล้วนะคะเราไปดูเฉลยพร้อมกันเลยค่ะนั่นก็คือคำตายนั่นเองค่ะนักเรียนดูสิคะประในที่นี้ใช้สระเสียง สั้นอยู่ในคำตายอยู่แล้วใช่ไหมคะต่อมามาดูคำว่าดิดในที่นี้ใช้สระเสียงสั้นเหมือนกันแต่อย่าลืมนะคะว่ามีตัวสะกด สอลือสี อยู่ใน มาตราแม่ กดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแม่กดอยู่ในกบฏจะต้องตายเท่านั้นค่ะ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนสนุกกันไหมคะถ้าสนุกแล้วเราก็ไปสรุปคำเป็นคำตายพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่าวันนี้นะคะก็มีการเปรียบเทียบระหว่างคำเป็นและคำตายด้วยนะคะ น่าลืมนะคะเมื่อนักเรียนเห็นคำนักเรียนสิ่งแรกที่นักเรียนต้องสังเกตคืออะไรคะ คือดูก่อนว่าคำคำนั้นมีตัวสะกดหรือไม่หากมีตัวสะกดให้ดูว่าอยู่ในมาตราอะไรนะคะอย่างเช่นถ้ามีตัวสะกดเป็น นมยวหรือเราเรียกว่านมยวงเป็นคำเป็นเราจะต้องดูสระอีกไหมคะ ไม่ต้องนะคะต่อให้มีสระสั้นหรือยาวแต่ถ้าสะกดด้วยนมยวงอย่าลืมนะคะเป็นคำเป็นแต่หากเมื่อไหร่ที่สะกดด้วยกบฏนะคะสระไม่ต้องดูค่ะให้เราดู ตัวสะกดว่าอยู่ในกบฏหรือไม่นะคะ ถ้าอยู่ในกบฏก็เป็นคำตายค่ะ ต่อมาหากคำนั้นนะคะ ไม่มีตัวสะกด เราจะต้องกลับไปดูอะไรคะ สระใช่ไหมคะ สระนั้นจะเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาว ถ้าหากเป็นสระเสียงยาว เป็นคำเป็นสระเสียงยาวได้แก่คำว่าอะไรบ้างคะ อา อี อือ อู ใช่ไหมคะ สระเหล่านี้เป็นสระเสียงยาวอยู่ในคำเป็น หากเป็นสระเสียงสั้น อย่าลืมนะคะ เป็นคำตาย เสียงสั้นมีสระอะไรบ้างคะ อี เอ อุ นะคะ สระเหล่านี้เป็นสระเสียงสั้น เพราะฉะนั้นให้อยู่ในคำตาย และคำเป็นอีกหนึ่งอย่างก็คือ คำใดก็แล้วแต่ที่ผสมด้วยสระอัม ไอ ไอ เอา อัม ไอ ไอ เอา ต้องเป็นคำเป็นเท่านั้นค่ะ เทคนิคการจำง่ายๆเลยนะคะ กบฏคิดสั้นต้องตาย นอกนั้นเป็นคำเป็นหมดเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะวันนี้ เรียนได้เรียนเรื่องของคำเป็นคำตายไปแล้ว นักเรียนสามารถแยกคำเป็นกับคำตายออกไหมคะ อ่า ถ้าอย่างนั้นเมื่อเรียนเข้าใจแล้วนะคะ คุณครูป๊อปก็อยากให้นักเรียนกลับไปทบทวนอีกครั้งนะคะ เพื่อจะให้ได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้ครูป๊อปต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย